เอาไปลูกน้องไม่มาครับ โอ้ไม่สบายมันเข้ามาไม่ได้นะ ต้อมไม่มา
มันเป็นอะไรไม่สบาย
ฮะ
บอกว่าไม่สบาย
เอาแล้ว มาไม่ได้เลยเขาต้องโควิดหรือเปล่า
จ้าตัวเป็นโควิดหรือเปล่า โควิด
เป็นไงบ่อชันกว่าเดิมเหรอ
ชันตอนแรกมันชันอย่างนี้ มันเนิร์ด
ไอ้ต้อมมันเป็นไร ไม่สบายตัวหรือไม่สบายใจ
ไม่รู้
โอเคสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม
ลำซิ่งครับลำซิ่ง
มาอีกแล้วมาอีกแล้วไปดูจาน็อตหน่อยสิทำอะไรนั่นน่ะ
ไม่มีที่อื่นถ่ายแล้วบอกฮะ
ไม่มีถ่ายที่นี่
นี่ไงเนี่ย ตรงนี้ไปถ่ายอย่างกูรอด
อู้ บุญรอดไปถ่ายมาแล้ว แต่ยังไม่ได้ลงคลิป จาน็อตน่าจะเปิดทางใหม่นะพี่น้อง โอ้ ชันกว่าเดิมหรือเปล่า โอ้นี่น่าจะโกยดินแห้งเข้าไปนะครับ เพราะว่าทางตรงนี้น่าจะหนืดๆเลย โอ้ชันกว่าเดิมครับชันกว่าเดิม เอาดินแห้งไปโปะเหรอ วันนี้ต้อมหมอความก็หยุดงาน ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ดูดบุหรี่เยอะหรือเปล่าก็ไม่ทราบ เพราะว่าต้อมบอกความนี่ดูดบุหรี่จัดจริงๆ โอ้ตรงนี้แข็งโป๊กเลย อยู่กับซอพัฒนา 120-1นะครับ Mark 3วันนี้อาการเป็นยังไงโอ้ควันเหมือนเดิม งานนี้รับรองลั่นกระเตือนเห็บ
มันกระโดดได้ด้วย โอ้ยมันเป็นแผล
คิวแรกก็กันนี้นะสมบัติพ่อตา ไหวไหม เอ๊ะนี่เกงใครเห็นตากไว้ตั้งแต่วานเนี่ย ฮะ ฮะ ของหมา <laughs> ได้ข่าวว่า แม่แตงนี่โดน ใครทำร้ายร่างกายมานะครับ ก็ไม่ทราบได้ครับ เห็นโพสต์อยู่ใน Facebook ย่ำทางก่อน ไป โอ้น้อยร้อยท่อ วันนี้เราจะพาชม นะครับทีมงานทัวร์หนึ่งขึ้นบ่อลั่นๆกันนะครับ14-1 เฟืองท้าย 14-1 แรง แต่รถผมไม่ทราบว่าเฟืองเท่าไหร่นะไม่เคยแกะ จานอตขุดสระตรงอยู่เด้ต้อมก็ไม่รู้ว่าจะพักกี่วันนะ เดี๋ยวจะไปดูหน่อยว่าอยู่บ้านจริงหรือเปล่า โอ้มากันแล้วเล็กสจวตไปติดฟิล์มมาใหม่ ใช่ไหม ฟิล์มมืดกว่าเดิมเนี่ยนั่นน่ะ
ไม่ต้องใส่แว่นขับรถแล้ว
น่าจะไปเทงาน13ไร่ครับ มาแบบเนิบๆมาดูว่าจะลั่นหรือเปล่านะ โอ้สบายสบายครับ เอาหัวลงไปเลยตาท่อง สบายสบายครับทางแข็งโป๊กเลย สระกว้างพอสมควรครับประมาณ20เมตร กว้างประมาณ20เมตรยาวประมาณสัก40เมตรได้ครับ รวมกันก็เท่าไหร่20คูณ40 600ตารางเมตร ใช่ไหม2 4เป็น6เฮ้ย2 4เป็น8 800ตารางเมตร 800อ่ะ800ตารางเมตรก็2งาน ใช่ไหมตารางวาหรือตารางเมตรผมลืมหมดแล้วเนี่ย ลงไปแล้วครับเล็กสจวตลงไปแล้ว ได้ข่าวว่าเปลี่ยน ฟิล์มเปลี่ยนยาง ไม่รู้ตารางวาหรือตารางเมตรอ่ะแต่น่าจะตารางเมตรแหละ เขาทงน่าจะขึ้นแบบเนิบๆได้ครับคงจะไม่ลั่นครับ จานน็อตทำทางแข็งโป๊กเลย โอ้เสียงน้องมะนาวมาแล้ว นี่สบายสบายเลย ลั่นนิดหน่อย งานเที่ยวคงไม่ลั่นหรอกครับต้องงานเหมา เอาหัวลงไปเลยลูกเพ่ ก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับเพื่อนๆครับเห็นไหมตอบหมอความไม่สบายแล้ว พอไม่สบายก็ต้องหยุดพักผ่อนนะครับ ว่าจะเอาฟูโซมาขับก็ กลัวยังมีเชื้ออยู่ในรถครับ เอาไว้งั้นเลยก่อน โอ้มือตื้อๆเลย ฟิล์มเท่าไหร่นะเล็กสจวตอ่ะ
มืดมาก80แน่เลยอะ
โอ้80เลยเหรอ ถ้า80นี่โอ้โหเหมือนน้องมะนาวเลย
ใช่ฟูโซ่
ฟูโซ
โซ่มันมืด
น้องมะนาวไม่ค่อยมืดหรอกน้องมะนาวเป็นฟิล์มประหลอด ไหวหรือเปล่า J5 ครับ เฟืองท้ายไม่ทราบ โอ้ แรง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  แหม จัดยางใหม่มา6เส้นเลยนะ จานนท์น่าจะล้วง อีกสัก3 เม็ดมาเลยหรือเปล่า หรือว่าล้วงมาก่อน1 เม็ด ถ้าล้วง3 เมตร มาเลยอาจจะลึกไปหน่อยนะ แมคโครต้องยกสูง น่าจะล้วงสักเมตรครึ่งมาก่อน ขุดเป็น step ครับ ถ้าเราล้วงลึกมาเลยนี่ อัตราการกินน้ำมัน ก็จะเยอะครับ ถ้าเราล้วงมาทีละขั้นประมาณสักเมตรครึ่ง2 เมตรนี่ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ ดินขุดง่ายครับ ดินไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ สิ้นเดือนแล้วนะครับตอนนี้ก็วันที่อะไร ที่1ยัง วันที่1แล้วแต่หวยไม่ออกนะ หวยเลื่อนทุกอย่างเลื่อนนะครับเนื่องจากโควิด ดูน้องมะนาวสิแตะขนาดไหน โอ้ เอาM100ก่อน เนี่ย พอรถจอดปุ๊บมันเปิดปั๊บฝุ่นก็เข้าปุ๊บ จริงๆต้องให้ฝุ่นมันผ่านไปก่อนค่อยเปิด
เอาเงินจ่ายช่างเอียวนะ300
มาเองไม่จ่ายอ่ะเมื่อวานอ่ะ เดี๋ยวเอาไปจ่าย ค่าฝาท้ายก็ยังไม่ได้จ่าย เทไหนอ่ะ เทไหน13 ไร่ป่ะ
3 ไร่
ไป
เทหมดเลย
บ่ อะไรเทหมดเลย
เทหมดเลย
ยังไง
เทตั้งแต่ที่ปลาออกมาเลย
อ๋อนี่
ไอ้ปลาต้นไม้นั่นน่ะ
อ๋อ ไป ทำไมถึงไม่อยากให้ฝุ่นเข้ารถนะครับ 1สกปรก 2ไปอุดตันแอร์นะครับ ทำไมผมถึงชอบบ่นเรื่องฝุ่นนี่ก็ปัญหานี่แหละถ้ามันไปอุดตันช่องแอร์ก็จะต้องซ่อมบ่อย นะถ้าเรารักษาฝุ่นดีๆภายในรถนี่ แอร์ก็ไม่พังง่ายครับ อันนี้ผู้สาวที่ไหน ใส่อะไรเนี่ย
ใส่แมส
ทำไม ใส่แต่เม็ดไม่ใส่ใจ
ใส่ใจทุกวันอยู่แล้วปะ
<laughs> ตอนนี้เราเจออึ่งอ่างครับ <laughs> พันอะไรนี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เนี่ยใช่อึ่งยางไหม
ไม่ใช่
ที่มันออกยางอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ ฮินโกรดเหรอใช่ฮินโกรดไหม
ไม่รู้
ตอนนี้มีรถเข้ามาคันหนึ่งครับ เป็นรถกู้ภัย วันนี้เอาซิตี้มาครับเดี๋ยวเราไปถามช่างเอียวหน่อยสิ ไป ทำร้ายร่างกายใครมา เอาไหมตังอ่ะ เอาตังไหม โอ้ไม่ต้องเบิ้ล <laughs> ไม่เอาไม่เบิ้ล ใครขับ โอ้ล็อกอีกแล้ว เปิดแล้วจะถามอะไรหน่อย
ถาม
ได้ข่าวว่า แฟนคุณไปทำร้ายใครมาหรือเปล่า
เอ้ยหนูเดี๋ยวเปิดหน้าเปิดตาก่อนไปปิดตาละ
<laughs> ใส่มงใส่แมสเว้ย
หนูจะมาถามเขาว่าผัวโอ้ไม่ใช่ว่าพี่ชายหนูอ่ะ
<laughs> ผัว อ๋อพี่ชาย
ไปทำเขาตอนไหนเพราะว่า เขาก็ติดกันจากก็ติดเฮ้ยไม่ใช่เขาก็อยู่ด้วยกันจากก็อยู่ด้วยกันเขามีโอกาสไปทำกันตอนไหน
เออ เออ เนี่ยได้ข่าวว่าไปบีบแขนเขาเป็นรอยช้ำไปหมดเลยอ่ะ
จริงไหม
เอาบีบแขนมาไหนผมถามหน่อย
ดูดแขนตัวเองหรือเปล่าหนูถามหน่อยเนี่ย
เออ
เออนี่ท่าเนี้ย
เออดูดแขนหรือเปล่า
เออ
เฮ้ยทำผิดค่าท่าหรือเปล่า
มันรอยดูดแขนหรือว่าหมากัดหรือเปล่า
อืม
หนูจะมาถามเขาว่า พูดสิ
ทำตอนไหน
ทำตอนไหน
เออตอนนั้นพี่ก็อยู่นะ
เอาก็พี่วุฒิไลฟ์สดมาผม
พี่ วุฒิครูนินไอต้อมอยู่กันทุกคนแล้วเขาก็ติดกันด้วยเขาติดกัน
อืม เออ
เอาแล้วถ้าผมบีบเอาพี่วุฒิผมถามหน่อยถ้าผมบีบทำไมมันไม่ร้องเออ
ตลอด ทำไมไม่พูดตั้งแต่วันนั้นว่า
เออ
เออ
บีบแขนหนูทำไมหนูเจ็บ
อืม ไม่ถ้ารอยบีบมันต้องมีมืออย่างงี้ใช่ไหมมันจะมีรอยจุดเดียวได้ไง
แล้ว ไม่แล้วมันจะไปอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไปบีบอะไรตั้งนี้
เออไปบีบอะไรตรงนั้น
มันเข้าข่ายที่จะจับนมเลยนะตรงนั้นน่ะ
เออถ้าบีบ
หนูพูดจริง
ต้องบีบแขนตรงนี้ใช่ไหม
เออถ้าบีบช่วง้แขนตรงเนี้ยผมไม่
โอ แล้วเขา
เออ
และอะไรเนี่ยมาบีบตรงนี้ผมจะกล้าจับในขนาดนี้
ไอ้บีบนมให้ดูก่อนบีบนมให้ดูก่อน
พี่
เฮ้ย
ขนลุกเลย
<laughs> ไปลงลงลง นี่เหตุเกิดตรงนี้แหละ
พี่วุฒิขับมาแล้วพี่วุฒิเปิดเตรใช่ไหม
แต่ว่า อืม
รถผมจอดอยู่โน่นผมก็เดินผมก็จับกล้องเอาได้ยินเสียงพี่วุฒิผมยังไม่ได้เดินไปหานู่นเขาอยู่ตรงเตาแก๊ส
อืม เออ
วันนั้นน่ะ แล้วพอพี่วุฒิลงมาพี่วุฒิอยู่ไลฟ์สดผมยืนอยู่ตรงนี้ไหม
อืม
เนี่ยที่ครูนินถือของมาน่ะผมเดินตาม ตรงนี้ใช่ไหม ก็ไม่ได้เดินไปนู่นนี่
ใช่ แต่พูดถึงช่างเอี๋ยวก็ ไม่ไปแตะต้องเนื้ออยู่แล้วเนาะ
ตีแล้วไปเตะตอนไหนก็ยังงง
อืม เออโอเค ต้องไปเคลียร์กันหน่อย คลิปนี้บ๊ายบายครับ